เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาโมเดลลิ่งที่จัดหางานเอนเตอร์เทนส่งให้กับนางสาวอไรดา ผู้เสียชีวิตเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.โชคชัยนะคะหลังจากที่ถูกตำรวจเรียกตัวเนื่องจากนางสาวอไรดาเสียชีวิตหลังเข้าทำงานเอนเตอร์เทนให้กับลูกค้าชาวจีนในคืนวันที่ 9 ต่อเนื่องถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ พันตำรวจเอกเศรษฐพันธ์ศรีสาครผู้กำกับการสน.โชคชัยเปิดเผยนะคะว่าโมเดลลิ่งคนดังกล่าวเนี่ยมีอายุแค่ 18 ปีเท่านั้นซึ่งจากการสอบปากคำยืนยันว่าเป็นผู้ที่คอยรับประสานงานระหว่างลูกค้าชาวจีนกับผู้เสียชีวิตตั้งแต่รับงานมาแล้วก็ส่งงานต่อให้กับนางสาวไอรดาพฤติการจึงเข้าข่ายกระทำความผิดในข้อหาเป็นธุระจัดหาให้มีการค้าประเวณี ซึ่งหลังจากที่แจ้งข้อกล่าวหาเสร็จสิ้นพนักงานสอบสวนก็คุมตัวส่งฝากขังศาลอาญาพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวค่ะเนื่องจากว่าคดีมีอัตราโทษสูง
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีส่วนอย่าว่าฉันมีส่วน อาจจะมีรู้ความเคลื่อนไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นประโยชน์ต่อสำนวนเนี่ยเราเรียกมาสอบทั้งหมดอยู่แล้วแต่นั้นต้องค่อยๆทีละประเด็นไปก่อน
ประเด็นที่พนักงานสอบสวนนายหนึ่งถูก ขออภัยค่ะส่วนการติดตามจับกุมนายตัวหยินหวูผู้ต้องหาซึ่งขณะที่พักอยู่ในไทยที่ใช้ชื่อว่าเจษดาขณะนี้ก็คาดว่ายังอยู่ในประเทศนะคะซึ่งตำรวจสืบสวนก็อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่พนักงานสอบสวนนายหนึ่งถูกตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นมีการสนทนากับแม่ของผู้เสียชีวิตในลักษณะเป็นคนกลางเจรจาเรียกเงินเยียวยาผู้กำกับการสน.โชคชัยเปิดเผยนะคะว่าได้ทำการสอบถามในเบื้องต้นกับตำรวจนายดังกล่าวแล้วก็พบว่าเป็นการพูดคุยตามหน้าที่เพื่อช่วยเจรจาเรื่องของการเยียวยาและค่าทำศพไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในคดีแต่อย่างใดแต่ประเด็นนี้นะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4 ก็ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะแล้วก็ยังรอสอบปากคำแม่ผู้เสียชีวิตรวมถึงการตรวจสอบพิจารณาหลักฐานบทสนทนาดังกล่าวอย่างละเอียดอีกด้วยเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จะได้ใช้โอกาสในการชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวค่ะ